สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอากาศยามมื้อเช้าสดชื่น เมื่อคืนก็ ฝนตกหนักคือฝนตกเมื่อคืนคือกันค่ะหัวกันหยุดวางประมาณช่วง ช่วงตีห้ากว่าๆเนี่ยนะคะ ฝนหยุด อากาศก็สิชดสดชื่นบรรยากาศ ป่ายามมื้อเช้าเด้อค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ป่ายามมื้อเช้าสดชื่นคักค่ะ โอ้ย อากาศดีค่ะ สูดให้มันเต็มปอดเลยค่ะ <laughs> บ่ได้ ตื่นขึ้นมาก็เข้าหน้ากล้องก่อนเลยค่ะ เพื่อสิเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าเช้าตะเว็น กำลังสิโผล่ขึ้นจาก ขึ้นนะคะกำลัง กำลังสิพ้นออกจากก้อนเมฆนะคะ เป็นไงค่ะ บรรยากาศดีบ่ เมื่อคืนพากันไต่อึ่งได้หลายบ่น้อค่ะ ส่วนส่วน ส่วน อ้ายยายน้องพิมก็ เก็บอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอึ่งข้างบ้าน นี่ค่ะ น้ำเต็ม ข้างใต้ก็เป็น น้ำแล้วก็เป็น เป็นเอา เป็นป่าบักอือนะคะ เออ เพิ่นเก็บเอาแล้ว โอ้เมื่อคืนเพิ่น พากันลงไป มุนเบิดแล้ว ลงไปเก็บอึ่ง นะคะ เห็นบ่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศ รอบๆบ้านยายน้องพิมนะคะ สดชื่นสีเขียวกับ จีค่ะ รอบๆบ้านค่ะ นี่ ป่าอึ่งนะคะพี่น้อง ห้องสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะยามคืน ผักนางห้างหญ้ากำลังดีใจตื่นเต้น ผักนางรักกำลังขึ้นหลายค่ะ ผักนางรักกำลังขึ้น นี่นางรัก ผักนางรักกำลังขึ้นใหม่ค่ะ กำลังงามติดเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ค่ะ บรรยากาศดีดี สดชื่น ตอนเช้าๆนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เก็บบรรยากาศ เช้าๆมาฝากค่ะ